สวัสดี ทุกๆคนนะครับ วันนี้ผม มีโอกาสได้มาที่ หาดชะอำ วันนี้ก็จะไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศ ของหาดชะอำครับ วันนี้ครับวันเสาร์ คนก็ ไม่ถือกับเยอะนะครับ ไม่ถึงกับเยอะ แต่ก็ ที่จอดรถก็ พอมีครับ โต๊ะ นั่งก็ไม่เต็ม พูดถึงว่า เหมือนกับคนบางตา ตอนนี้รู้สึกว่าชะอำคนจะบางตามากเลย ปกติสมัยก่อนมาเนี่ย คนจะเยอะมาก โต๊ะ นั่งตามริมหาดแทบจะ ไม่พอจะนั่ง ครับ แต่หลังๆมานี่ มีความรู้สึกว่าคนน้อย หรือว่าเป็นเพราะว่าเราอยู่ใน โซนที่คนไม่ค่อยมานั่งกัน ตอนนี้ อยู่ที่ชะอำครับ ชะอำเหนือ ชะอำเหนือ ชะอำใต้เราไม่ได้ไปเพราะว่าชะอำใต้มันไม่มีหาดให้เราเดินครับ ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้นด้วย ถ้าช่วงน้ำขึ้นเนี่ยไปทางชะอำใต้ มันจะเป็นเขื่อน เราไม่สามารถลงไป เดิน ริมหาดได้ เราก็เลยมา กันตรง ชะอำเหนือครับ เป็นชะอำเหนือทางด้านชะอำเหนือ ก็จะเป็นยังเป็นชายหาดอยู่ครับ ยังไม่ ได้ทำเป็นเขื่อนเหมือนกับ ทางหาดชะอำใต้ครับ โต๊ะนั่งริมทะเลก็ ถือว่าคนไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็นวันเสาร์ด้วย คนเล่นยังบางตาอยู่ หรือว่าเป็นเพราะว่ามันร้อน ถ้าสังเกตดูนะครับว่าชะอำเนี่ยจะเป็นหาดที่ คลื่นแรงมาก อ๋อมีม้าด้วยครับ ม้า มีม้าด้วย แต่ชะอำดีอย่างตรงที่ว่ามันมีพวกเครื่องเล่นพวกอะไรเงี้ยไว้บริการเยอะ แล้วก็มีพวก เตียงผ้าใบไว้ให้เราบริการให้เราได้ นั่งครับ เยอะครับ ไม่ต้องปูเสื่อ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นคนปูเสื่อนั่งครับ ส่วนใหญ่ก็จะ นั่งกันที่ริม ชายหาดนั่งกันที่โต๊ะผ้าใบกันซะส่วนใหญ่ เดินไปริมเลาะชายทะเล ลงชายทะเลทำให้ไป เราจะเห็นสังเกตว่าคลื่นวันนี้แรงมาก คลื่นแรง ชะอำเป็นอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็นชะอำที่เป็นทะเลที่มีคลื่นแรง ครับ คลื่นแรงตลอด คือถ้าเกิดใครชอบเล่นน้ำทะเลแล้วมีคลื่นแรงๆอ่ะคือเล่นที่ชะอำจะสนุกมาก สังเกตได้ถ้าเกิดใครเคยไป ชะอำกับ แถวหัวหินแถวประจวบนะครับ แถวหัวหินแถวประจวบแถวปราณบุรีเนี่ยคลื่นจะไม่ค่อยแรงเท่ากับชะอำนะครับ มีชะอำเนี่ยคลื่นแรงตลอดเลยเท่าที่สังเกตนะครับ เนี่ยคลื่นแรงมาก ตอนนี้ก็ เริ่มมีคน ลงมาเล่นน้ำทะเลกัน เยอะแล้วครับหลังจากที่เมื่อกี้นี้มาตอนใหม่ๆนี่ยังไม่ค่อยมีคนลงเล่นน้ำทะเล ตอนนี้เริ่มมีคน ลงมาเล่นน้ำทะเลกันแล้ว เจ็ตสกีด้วยโอ้ย คลื่นแรงสังเกตนะ คลื่นแรงมากอันนี้เราเดินลงมาริมทะเลเลย ลงมาในทะเลเลย โอ้คลื่นแรงเลยเป็นฟองเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสุดยอด โอ้เจ็ตสกีขับน่าขับมากเลย คลื่นแรงครับสังเกตครับ โอ้คลื่นแรงนี่เล่นสนุกมีสองอย่างคือได้อย่างเสียอย่างครับคือเล่นสนุกครับแต่ก็แฝงไว้ด้วยความอันตรายครับคลื่นแรงแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะไปเรื่อยๆครับ สุดนี่เลยสุดถึงเขื่อนเลยมันจะเดินถึงหรือเปล่าครับเพราะว่ากว่าจะถึงริมเขื่อนริม สะพานปลานี่โอ้โหไกลเหมือนกันนะเนี่ย ใครที่ว่างๆก็สามารถ มาเที่ยวหาดชะอำได้นะครับช่วงนี้ คนไม่เยอะเท่าไหร่ ครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันยังร้อนอยู่คนเลยไม่ค่อยลงมาเล่น เตียงผ้าใบก็ยังว่างอยู่นะครับ ยังว่างอยู่ยังไม่เต็มแต่คิดว่าวันอาทิตย์น่าจะคนเยอะกว่าวันเสาร์นะครับ อันนี้เรามาวันนี้ก็คนก็หนาตาพอสมควรแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะครับ ไม่ถึงกับเยอะ ไม่เคยมานานแล้วส่วนใหญ่จะไปแถวชลบุรีแถวระยองหรือไม่ก็เลยไปนู่นเลยปราณบุรี ไปประจวบไม่ค่อยได้มาแวะชะอำสักเท่าไหร่ ชะอำหาดสวยนะครับ แต่ ความใสของน้ำผมว่า หาดชะอำความใสสู้แถวทะเลที่เลยไปถึงแถวหัวหินแถวประจวบแถวลงไปทางลึกๆทางใต้เนี่ยไม่ได้ ความรู้สึกน้ำมันไม่ค่อยใส ครับหรือระยองชลบุรีพัทยาเนี่ยผมว่าน้ำใสกว่า แถวชะอำเยอะเลย ครับจากประสบการณ์ที่เคยไปเที่ยวมาครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเที่ยวทะเล ครับชอบเดินชมบรรยากาศ ริมทะเลอย่างเงี้ยมันเพลินดี มีใครเป็นเหมือนผมมั่งก็มั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ โคตรชอบเลย บรรยากาศริมทะเลนะแล้วเดินชิวๆอย่างเงี้ยนะโดยเฉพาะทะเลที่แบบ คนไม่ค่อยเยอะมีภูเขามีเกาะเนี่ยโหผมโคตรชอบเลย สังเกตนะครับชะอำคลื่นแรงมากครับ คลื่นแรงแรงจริงๆครับแรงผมว่าชะอำเนี่ย คลื่นแรงเกือบทั้งปีนะครับ เป็นทะเลที่แปลกมากเลย ผมไปที่ไหนมาไปที่ไหนไปเที่ยวทะเลตามชายหาดต่างๆนะครับ มีชะอำเนี่ยเป็นหาดที่คลื่นแรง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศริมชายหาดนะครับ เขาเรียกว่าเป็น ชะอำเหนือดีกว่าใช่ชะอำเหนือครับมี ว่าวเครื่องบินเห็นว่าวแล้วคิดตอนเด็กๆมาเที่ยวทะเล ต้องซื้อ ว่าวเครื่องบินไปเล่นริมทะเล แล้วก็ซื้อกลับไปเล่นที่บ้าน ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของเด็กๆครับ เล่นทรายครับชอบเด็กๆชอบเล่นทราย หาอะไรกันเอ่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย <laughs> แต่ที่นั่ง ตากอากาศของพวกฝรั่งพวกโรงแรมนี่จะ ดีกว่าพวกเราเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะมีฝรั่ง มีชาวต่างชาติ ครับ มีม้า ไว้บริการให้เราสามารถเช่าขี่ได้ ถ่ายรูปได้ครับ บรรยากาศก็ยังเป็น คล้ายๆกับเหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้วที่ผมเคยมาครั้งแรก ครับ บรรยากาศไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่หาดชะอำ ผมว่าผมชอบทะเลที่ ความสวยงามที่มีพวกเกาะเห็นเกาะเห็นเกาะแก่งอะไรเนี่ยผมชอบทะเลแบบนั้นมากกว่า ชะอำหาดชะอำนี่มันแลดูโล่งๆไม่มีอะไรเลย ไม่มีเกาะไม่มีวิวทิวทัศน์ที่แบบ น่าตื่นตาตื่นใจ แต่สมัยเด็กๆนี่มาบ่อยมากนะครับชะอำคือใครที่อยู่กรุงเทพอยู่ ติดกับกรุงเทพเนี่ยทางด้านสมุทรสาคร ทางบางแคทางนั้นส่วนใหญ่จะมาเที่ยวชะอำเนี่ยจะใกล้กว่าการไปเที่ยวแถวพัทยาเมื่อตอนสมัยอดีตครับ เพราะว่ามันมาไปมาสะดวก เพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนส่วนใหญ่ก็จะเวลาจะไปเที่ยวทะเลนะครับแถวสมุทรสาครนครปฐมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาเที่ยวแถวชะอำเนี่ยเป็นหลักเลย ครับ เป็นหลักเลย ตอนหลังมาเนี่ยการเดินทางสะดวกสบายครับก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไป เที่ยวแถว อะไรบางแสนพัทยา ครับ มาถึง แต่ก็ยังมองเห็น สะพานปลาลิบๆงู ผมจะพาทุกคนเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ เดินชมไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ นี่อันนี้เลยแจ๋วไหม ครับเล่นน้ำทะเลกลางร่มไม่ร้อนครับ เย็นๆ <laughs> ง่ายง่าย <laughs> ถ้าเป็นเด็กๆนี่มาเที่ยวชายหาด มีสองอย่างคือเล่นน้ำทะเลกับ ทราย ครับ อ๋ออันนี้ก็เป็นย่านหน้าโรงแรมก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะหน่อยครับถ้าเกิดเป็นแถวชะอำตรงกลางที่เราเดินมาจะไม่ค่อยมีชาวต่างชาติ ถ้าเราเดินมาสุดขอบ เกือบถึงวัดเนี่ยครับวัดเนรัญชราครับก็จะมีโรงแรมนั่นน่าจะเป็นเพราะมีโรงแรมเยอะมั้งครับก็เลย มีต่างชาติเยอะ ตามไปด้วย นี่ก็จะเป็นที่ ของชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ครับ น่าจะเป็นของโรงแรมที่เขาเอามาจองไว้สำหรับ นักท่องเที่ยวมานั่ง อาบแดดครับ แต่ทางที่เรามาเมื่อกี้นี้ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอันนี้ ทุกคนคิดว่ามันคืออะไรเอ่ย เหมือนแมงกะพรุนไฟหรือเปล่าสีแดงๆเหมือนเลย คนว่าใช่ไหม โดนไปจะเกิดอะไรไหมเนี่ย ใช่แมงกะพรุนไฟไหมครับทุกคน ใช่ไหม ไม่มั่นใจ ไม่กล้าแตะ ขออนุญาต ลองไม้เขี่ยๆนะครับไม่รู้มันตายยัง ถ้าจะเป็นแมงกะพรุนแต่ไม่รู้แมงกะพรุน อะไร ตัวสีเหลืองๆมีจุดๆด้วย มีพิษเปล่าไม่รู้ คงไม่ใช่แมงกะพรุนที่เรากินได้นะครับ อันนี้ <laughs> มองไม่เห็นตัวหนังสืออะไรเลยครับ แสงแดดจ้ามาก ทางย่านนี้ก็จะคนเล่นน้อยหน่อยครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติ นั่งอาบแดดอยู่ ริมชายหาด โซนนี้จะ คนไทยจะน้อยชาวต่างชาติจะเยอะโซนนี้ เพราะเราไม่รู้ว่า ตรงไหนมันลึกตรงไหนมันถ้าคลื่นแรงแล้วเด็กเขาจะว่าย เลยจะไม่ถึงนะครับสังเกตว่าแรงมากเลย คลื่นโคตรแรงครับ นี่ให้เห็นฟองคลื่นเลยโอ้ คลื่นใหญ่นะครับ อ๋ออย่างเงี้ยถ้าผู้ใหญ่พอเล่นได้นะครับแต่ไม่ ถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็นหรือว่ายน้ำไม่แข็งแรงก็ไม่แนะนำให้ไปเล่นลึกๆนะ เพราะดูแล้วท่าทางจะว่ายเหนื่อยพอสมควรถ้าจะลงไปเล่นน้ำลึกๆแบบนั้น เหนื่อย พอสมควร นอกจากจะมีห่วงยางหรือมีชูชีพ นี่ด้วยนี่ขนาดอยู่ไม่ไกล จากริมหาดนะครับคลื่นแรงนะครับ ใครเห็นแล้วเห็นไลน์นี้แล้วอยากจะมาเที่ยวก็เชิญได้เลยครับหาดชะอำเพชรบุรี นะครับ ขออนุญาตไปเดินริมหาดหน่อยดีกว่าตรงนี้มันเปียกครับ เพราะเรายังไม่ได้ลงเล่นน้ำ ยังมีสัมภาระมีกระเป๋า อะไรอยู่กลัวว่ามันจะเปียก เพราะฉะนั้น ขออนุญาตเดินริมหาด ดีกว่า มองไม่เห็นตัวหนังสือจริง เพราะว่าแดดแรงมาก แต่ ถึงจะแดดแรงนะครับแต่ลมก็แรง ลมแรงก็ทำให้ ไม่ร้อน ถ้าแดดแรงแล้วไม่มีลมโอ้โหร้อนโคตรๆบอกเลย ร้อนโคตรๆมีโดรนมาบินด้วยเสียดายผมไม่ได้เอาโดรนมาเนี่ยเพราะว่าที่ผมมาเนี่ยผมไม่ได้กะว่าจะมาเที่ยวเลย อยู่ดีๆ ที่บ้านก็ชวนมาครับก็เลยไม่ได้ชาร์จแบตโดรนเอาไว้ครับทั้ง2ตัวเลยทั้ง Mavic 2ผมจะมีโดรนไว้2ตัวไว้สำหรับ เวลาเราไปเที่ยวเราจะเอาโดรนไปถ่าย บรรยากาศสวยๆแต่เผอิญวันเนี้ย ไม่ได้มีแผนที่จะมาเที่ยว ก็เลยไม่ได้ ชาร์จแบต โดรนเอาไว้ครับก็เลยไม่ได้ มาถ่าย ไปลงให้ทุกคนได้ดูกัน ก็ชมบรรยากาศแบบสดๆแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ช่วงนี้โดรนร้อง เลย ใช่ไหม แต่มันเป็นสีแดงครับ ทุกคนครับอันนี้ ใช่แมงกะพรุนไฟไหมครับ โดนเข้าไปจะร้องไหมครับเนี่ย ตัวใหญ่ด้วย ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้มันมีสี ส่วนมากแมงกะพรุนมีสีมันจะมีพิษ โดนเข้าไปนี่ถึงกับร้องแล้วไหมเนี่ย ใช่แมงกะพรุนไฟไหมเนี่ย ใครรู้บ้างครับ มันคือแมงกะพรุนไฟใช่ไหม อยู่ให้ห่างไว้ก่อนดีกว่า ก็มาเที่ยวทะเลอีกอย่างหนึ่งที่ต้องคอยระวังก็คือแมงกะพรุนไฟ ถ้าโดนเข้าไปนี่ถึงกับ ปวดแสบปวดร้อนครับ พองเป็นแผลเป็นได้นะครับถ้าใครโดนแมงกะพรุนไฟเข้าไปว่า เวลาเล่นน้ำทะเล ให้ระมัดระวังพวกแมงกะพรุนด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่แมงกะพรุนแต่เป็นขยะ เดินมาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ครึ่ง40 นาทีได้มั้งครับเนี่ยตั้งแต่เดินมาจากที่เรา ที่เรานั่งพัก ที่รถเราจอดเนี่ยครับ มาถึงตรงเนี้ย รวม40 นาทีละ เดินอย่างเดียวเมื่อยขาเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นหาดชะอำนี่เป็นหาดที่ยาวมากนะครับ อันนี้เราเดินแค่ตั้งแต่ตรงกลางของหาดชะอำเนี่ย มาถึงตรงเนี้ย ยังไกลเลยถ้าเกิดเราเดินทั้งหาดนี้ท่าทางจะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงแน่เลย อันนี้จะเป็นแนวของ น่าจะเป็นแนวของคลอง ครับ อันนี้น่าจะเป็นแนวของคลองที่น้ำไหลเข้าคลองตรงนั้นจะเป็นคลองน้ำครับ เวลาน้ำลงก็จะไหลตามแนวนี้ สังเกตนะครับนี่น้ำไหลแรงมากเลย อันนี้บ่งบอกได้ว่า มันเป็นร่องน้ำของคลอง มาทะเลตรงนี้เลย ตรงเนี้ย ถ้าเป็นช่วงนี้ผมว่า จะไม่ค่อยสังเกตได้ว่าจะไม่ค่อยมีคนมาเล่นน้ำช่วงตรงนี้นะครับเพราะมันเป็นช่วงที่มีน้ำจากคลองไหลลงมา ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแนวที่ว่า เวลาลงไปเล่นแล้วน้ำมันจะดูดลงไป ในทะเลเหมือนกับแถวระยองหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเพราะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านนี้นะอันนี้จะเป็นร่องน้ำ ตรงนู้นจะเป็นคลองนะเห็นมีสะพานครับ มันจะไหลมาทางนี้เลย แต่ชะอำนี่เป็นทะเลที่แปลกนะน้ำไม่ใส สู้แถวแบบเลยไปอีกหน่อยแถวหัวหินแถวปรานบุรีอะไรพวกเนี้ยแถว ประจวบอะไรพวกเนี้ยหรือแม้กระทั่งพัทยาเนี่ย ผมว่าน้ำใสกว่าแถวนี้นะ แถวชะอำเนี่ย เท่าไหร่ ทุกคนดูครับ มันจะใส ถ้าเราใครเคยไปแถวระยองไปแถว ประจวบเนี่ย คนจะสังเกตว่าเห็นความแตกต่างของความใสของทะเลได้เลย นะครับ อันนี้ใสแบบใส นี่คือเจ็บ มีม้า เดินหาลูกค้า ตลอดเลยเจออีกแล้วม้าตัวนี้ อันนี้เราก็จะเดินมาจนถึงสุด ชายหาดชะอำนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงหน้าวัดเนรัญชรานะครับ ช่วงหน้าวัดเนรัญชรา ก็จะมีคนมา ไม่เยอะนะครับแถวนี้ช่วงนี้จะคนจะไม่เยอะเหมือนกับ ช่วงชะอำทางด้านตรงกลางๆครับที่ติดตามผมอยู่ครับจะเห็นว่าผมจะไลฟ์ สถานที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่ที่คนนิยมไปเพราะส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้นั่งไลฟ์ แบบคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะไม่ค่อยได้เห็นผมไลฟ์สักเท่าไหร่นานๆจะไลฟ์สักทีหนึ่งนอกจากว่ามีโอกาสได้มาเที่ยวก็อยากจะไลฟ์ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศ สถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆเพื่อทุกคนเห็นแล้วชอบจะได้ มาเที่ยวได้ครับ เหมือนกับเป็นไกด์นำทาง ว่าเฮ้ยสถานนี้น่าเที่ยวนะ เราไปกันดีกว่าอย่างนั้นเป็นต้น นะครับ คลื่นแรงคลื่นแรงคลื่นใหญ่ด้วยครับสังเกตดู อันนี้เราเดินมาจนเกือบจะสุดแล้ว เกือบจะสุด หาดชะอำแล้ว เดินไหนๆมาแล้วก็ ไปให้สุด ไปให้สุด ถ้าไม่สุดเราไม่กลับนะครับ สุดหาดชะอำก็จะเห็นนะครับจะมีแนวของเขื่อน หรือ อะไรนะ ข้ามไปฝั่งก็จะเป็นเหมือนกับสะพานปลาเหมือนกับที่จอดเรือประมงครับเป็นแม่น้ำสายหนึ่งที่ไหลเข้าไป ผมคงไม่ได้ขึ้นไปถ่ายตรงนั้นที่ทุกคนได้เห็นเพราะว่าผมเดินมาเท้าเปล่าครับเดินขึ้นไปเนี่ย มันน่าจะเจ็บเท้า เพราะเราไม่ได้ใส่รองเท้ามา ก็อาจจะไปถึงแค่จุดตรงนั้นนะครับที่เราเห็นตรงเขื่อนนั้นนะแล้วเราก็จะกลับกัน ตรงนี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ พอให้เห็นอยู่นะครับช่วงนี้ คลื่นโคตรแรงครับ คลื่นโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง คลื่นก็แรงด้วยล่ะ นี่มีชาวต่างชาตินะครับ3 คน สังเกตนะครับตรงนี้จะไม่ค่อยมี คนมาเล่นน้ำกันตรงนี้ ด้วยเหตุเพราะสังเกตดิ คลื่นมันแรงแรงจริง โอ้ เดินเมื่อยจริงๆนะเนี่ยผมไม่รู้ว่าเดินกลับจะเดินไหวหรือเปล่า <laughs> เดินมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย <sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ทั้งชีวิตไม่เคยเดิน ไกลขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มาเที่ยวทะเลแล้วเดินไกลขนาดนี้ปกติมาเที่ยวทะเล ก็จะนั่ง พักริมหาดใกล้ๆกับที่เราจอดรถอะไรพวกนี้มากกว่าไม่เคยมาเดินไกลขนาดนี้เลย วันนี้เป็นครั้งแรกที่มาเที่ยวทะเลแล้วเดินแบบ สุดยอดนะครับเมื่อย เริ่มเมื่อยแล้วไม่รู้ว่าจะเดินกลับไปถึงที่เราที่พักของเราหรือเปล่า ดูแต่ตรงนี้ครับ ชะอำใครมาชะอำตรงนี้ไม่แนะนำให้ไปเล่นน้ำ ดูคลื่นนะครับ คลื่นโคตรน่ากลัวจริง ดูดิ เห็นไหม ผมคงไม่เดินขึ้นไปนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าเดินเท้าเปล่ามาครับไม่ได้ใส่รองเท้ามาเกรงว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยแดดมันร้อนถนนมันร้อนมันจะเดินไม่ไหวและอย่างนึงคือเป็นหินด้วย เจ็บเท้าด้วย อันนี้เห็นครับอันนี้จะเป็น มุมสุดของ หาดชะอำ ขยะเยอะไหม นี่อะไร อันนี้จะเป็นซากหมึกกระดอง ใช่ไหม หมึกกระดองครับเนี่ย เนสมอเล่ไปแล้ว อันนี้จะเป็นซากหมึก กระดองที่ไม่มีหัว เหลือแต่ตัว หาดชะอำนะครับชะอำเหนือ ตอนนี้เราอยู่กันสุดเขตของหาดชะอำเลยครับ สุดเขตของหาดชะอำใครที่เคยมาก็น่าจะรู้ว่าอยู่ตรงไหน ถ้าใครที่ไม่เคยมาก็สังเกตได้ว่าเรามาแล้วเราจะมองเห็นเป็นเขื่อนยื่นลงไปในทะเลนั่นคือสุดเขตชะอำเหนือ นะครับส่วนชะอำใต้ก็จะเห็นครับมีตึกสูงลิบๆๆนั่นนะ ก็จะเป็นชะอำไปทางใต้นะฮะ ไปเรื่อยๆก็จะเป็นหัวหิน เป็นหัวหินเป็นปราณบุรี หาด300 ยอด ไปถึงประจวบครับ ลงไปใต้ครับ น่าจะเป็นแนวของ ชะอำใต้ เห็นปลาหมึก หนึ่งตัว มันตายยังเนี่ย ไม่กล้าดีว่ะกลัวมันกัด เฮ้ยยังไม่ตาย อ๋อตายแล้วเว้ย ตายแล้วครับทุกคน น่าจะเป็นปลาหมึกกระดองหรือเปล่า มันไม่มีหนวดนะครับ ปกติปลาหมึกมันต้องมีหนวดยาวใช่ไหม หนวดมันสั้นหายไปไหนก็ไม่รู้ น่าจะตายแล้ว เดินเล่นริมทะเลก็อย่างนี้ครับก็เห็นอะไรแปลกๆ อันนี้ก็จะเป็น แนวเขตของ นักท่องเที่ยวต่างชาติ นะครับสังเกตเขานักท่องเที่ยวต่างชาติจะชอบนอนตากแดด ถ้าเป็นคนไทยเป็นไง โหร้อนชิบหาย กูไม่ไปนอน <laughs> ตากแดดอย่างนี้หรอกใช่ไหม แต่ต่างชาติเขาสามารถที่จะนอนตากแดดได้ครับ ถ้าเป็นคนไทยเป็นไงเจอแดดที่ไหนกูต้องหาที่ร่มแล้ว ไปนั่งร่มๆเย็นๆดีกว่า จะมาตากแดดทำไมร้อนใช่ไหมครับ ดำก็ดำ เหนียวตัวด้วย ถูกไหม แต่ฝรั่งเขาวัฒนธรรมเขาไม่เหมือนกับเราเนาะ เวลาเขาไปเที่ยวทะเลสังเกตนะไปทุกที่นะฝรั่งก็ชอบนอนอาบแดด แต่ร้อนๆเขาก็นอนอาบได้ ต่างจากคนไทยเลยนะ ร้อนนิดหน่อยไม่ออก จะออกทำไมร้อนชิบหาย นะครับตรงนี้ฝรั่งนั่งตากแดดเลยเที่ยวชะอำนะก็ ขี่ม้า มีม้าไว้ให้บริการ ให้เรามานั่ง ขี่ม้าอย่างนี้นะครับ เฮ้ย โอ้โห ม้าตัวนี้สวยนะเนี่ย นี่บรรยากาศชิวๆริมทะเล เดินเล่นริมชายหาด ถ้าใครดูตั้งแต่ตอนต้นนะครับ แต่ถึงตอนนี้เป็นชั่วโมงในการใช้เวลาในการเดินจาก ชายหาดตรง ชายฝั่งตรงกลางที่เราถ้าใครเคยมาจะมีจุดเข้าตรงกลางแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้เราจะเลี้ยวมาทางซ้าย แล้วเราก็เดินตั้งแต่ตรงนั้นมา ไปถึง สุดขอบของเขื่อน ใช้เวลาไปกลับนี่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับ ระยะทางก็ค่อนข้างจะประมาณ4 กิโล ยังเหลือ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ ใช้ เวลาในการเดินคือเดินริมหาดเรา ใช้ ระยะไกล ครั้งแรกในชีวิต ปกติไม่เคยเดินไกลขนาดนี้ แล้วพวกเราอยู่ตรงไหนวะ ใช่ไหม เหนื่อย เหนื่อย นี่ไลฟ์สดนะครับ โอ้ยเหนื่อย โอ้ยเดินไป2 ชั่วโมงได้เนี่ยถึงสุดนู่นเลย นู่นน่ะ สุดนู่นเลยอ่ะ โคตรเมื่อยเลยอ่ะ